ฮัลโหล สวัสดี
What is it called? What is it called in Thai whenever Thai food they put the one who take banana leaf and then put like rice and stuff inside of it,
ข้าวต้ม
and then you
ข้าวต้มมัด
mix it and wrap it and steam it.
ข้าวต้มมัด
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 เออข้าวต้มมัด
It's kind of like a tamale, right?
Yeah, I know, yeah.
It's basically
อยากกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด
It's yummy, right?
Yeah.
Like the leaf makes it taste like
อือฮึ
good.
อยากกินข้าวต้ม มัด
I like those.
นั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้ผัดไทย อุ้ยอาหารนี่แบบว่า อาหารแบบธรรมชาติของไทยนี่เนาะ คน ขนาดเขากินพิซซ่าแล้วเขาก็ยังแบบว่า อยู่ๆก็จะมาถามว่า อะไรนะที่มันอยู่ในใบตองกล้วยนะมันจะว่าเป็นข้าวและมีกล้วย ข้าวต้มมัดสิอร่อยมันจะว่า อร่อย ยังไงก็สู้อาหารไทยไม่ได้หรอกจริงๆนะ แกงอ่อมแกงอะไรพวกนี้ว้ายมันว่ามันอร่อย ขนาดแฟนกินยังอร่อยเลย ว่าแล้วก็อยากทำแบบข้าวมันไก่ให้แฟนทานพรุ่งนี้นะ ตอนอาหารเย็นอะข้าวมันไก่
Follow-up interview on Friday. Hey, and it's on camera. I don't gotta drive nowhere. So boxers, dress shirt.
ข้าวมันไก่อะอร่อย มีแตงมีอะไรเนาะมีน้ำจิ้ม
Be like, look at this
อร่อย
professional business casual kid.
แล้วก็มีน้ำซุปน้ำต้ม
But when I stand up, dog.
อร่อย ทำสำรองเอาไว้
I'm gonna keep it 15 minutes.
วันนี้โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย ไม่มีแขกเยอะวันนี้นะอาหารร้านพิซซ่านี่นะไม่ยุ่งยากเลย เพียงแต่ว่าขยันทำงานหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตัดคลิปให้ดูไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไร
Not even. I'm just
แล้วก็พูดตามความเป็นจริงนี่แหละ
Whenever I see your sexy ass,
ก็คือมีอะไรก็พูดไป
That's how Ruff Ryders roll.
ไม่อยากกินเลยพิซซ่ามันจะแซ่บ อยากกินปลาทอด
Yo, Alex, what's your favorite song by the Dog?
อยากกินปลาทอดกับข้าวไหม แซ่บ
Huh?
ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไร อยู่ๆก็จะมาถาม ว่าอาหารไทย ข้าวอะไร ห่อกล้วยไหมข้าวเหนียวห่อกล้วยเนาะ <laughs> โอเค เอา3 นาทีก่อนวันนี้